อ่ะจากนั้นนะครับเราก็จะมาเอา value ตัวนี้มาใช้ถูกไหมครับก็เจ้าตัว value เนี่ยก็คือมันจะเป็นเวลาที่เราจะเปิดปั๊มหรือว่าปิดปั๊มถูกไหมครับผมก็เช็คง่ายมากแล้วผมบอกว่าถ้า value เนี่ยมันมีค่ามากกว่า0ถ้ามันมีค่ามากกว่า0เนี่ยแปลว่าปั๊มมันจะต้องเปิดอยู่ถูกไหมครับหรือว่าวาล์วมันจะต้องเปิดอยู่ถูกไหมครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ต่อวาล์วหรือเปิดวาล์วจริงๆเดี๋ยวเราจะต้องเปิดอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยด้วยรีเลย์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในเลคเชอร์ถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าถ้า value มันมากกว่า0นะครับผมจะ serial print line นะครับบอกว่าปั๊ม on นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่นะก็แปลว่า value มันเป็น0ใช่ไหมครับถ้า value เป็น0เนี่ยผมก็จะบอกว่าปั๊ม off นะครับเพราะว่ามันนับจนถึง0แล้วถูกไหมครับเดี๋ยวผมจะถ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดดูนะเท่านี้นะครับมันก็จะปริ้นออกมาว่าตอนนี้เนี่ยปั๊ม off อยู่เห็นไหมครับจากนั้นถ้าผมกดปุ่มสีฟ้านะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น10นะ มันก็จะนับถอยหลังนะครับแล้วมันก็จะปริ้นคำว่าปั๊ม on เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอนะครับพอมันนับถึง0เมื่อไหร่นะครับตัว value เนี่ย มันนับถึง0เมื่อไหร่ นะครับ เมื่อมันนับถึง0ปั๊มก็จะ off นะครับหรือถ้าเกิดว่าผมกดสีฟ้าเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็น50นะครับแล้วผมกดปุ่มสีแดงนะครับเพื่อรีเซ็ตมันก็จะเป็นปั๊ม off ทันทีนะครับฉะนั้นนะก็เดี๋ยวตอนหน้าตอนที่เราใช้รีเลย์แล้วนะครับเราก็จะแค่มาเปลี่ยนเจ้าตัว Serial Monitor นี้เนี่ยให้เป็นการควบคุมรีเลย์เปิดปิดเอานะครับ